วันนี้ผมมาร้านคาเฟ่นะครับ Tiwna cafe เลิกงานแล้วมา วันนี้ได้โควต้าใกล้บ้าน ก็คือ เลิกงานแล้วก็มาทัน ตอนนี้เกือบจะ6 โมงแล้วครับ ร้านเปิดใหม่ อยู่เชียงใหม่อำเภอสันทราย ตำบลแม่แฝกนะครับ อยู่แถวๆตลาดเจดีย์แม่ครัว ผมอธิบายทางก่อนดีกว่ามั้ง ถ้ามาถึงตลาดเจดีย์แม่ครัวจากในเมืองเชียงใหม่นะครับเลยตลาดเจดีย์แม่ครัวมา100 เมตรเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาเสร็จ ข้ามคันคลองพอข้ามคันคลองแล้วเจอซุ้มประตู ผ่านซุ้มประตูมาเลยนะครับลอดซุ้มประตูมาอีก100 เมตร เจอ3แยกเล็กๆเลี้ยวขวาเห็นร้านเลยครับเลี้ยวเข้ามานิดเดียว ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับเวลาเดิมก็คือ 18 ช่วงนั้น มีโควิดก็เลยเปิดแค่ 18 ตอนนี้ ได้รับเขาเรียกอะไรนะเปิดอนุญาตให้เปิดเป็นเวลาปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็ผมมาแล้วรอบนึงนะครับเมื่อกลางวันมาจิบกาแฟไป แก้วหนึ่งถือว่าใช้ได้ ก็ เรียบง่ายนั่งแบบสบายๆชิวๆนะครับ มีปิ้งย่างขายด้วย บรรยากาศร้านไม่ใหญ่นะครับแต่บรรยากาศดี Tiwna นะครับ Tiwna ถอยหลังนิดนึง ให้ดูป้ายร้านอีกรอบ Tiwna นี่ครับ Tiwna พิมพ์ในGoogle Map เลยครับ Tiwna นะครับ Tiwna cafe มันจะขึ้นเลยครับ Tiwna cafe ตอนนี้น่าจะเกือบ6 โมงอ่ะ ก็ ร้านไม่ใหญ่นะครับโซนนี้เป็นโซน ร้านกาแฟนะครับแล้วก็ เป็นโซนร้านกาแฟแล้วมีห้องแอร์อยู่ข้างบนร้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีโซนด้านล่างอีก 2-3 โต๊ะ นี่ครับ ผมไปถ่ายมาทั่วแล้วครับวันนี้มาถ่ายที่ใกล้ๆที่ทำงานผม สันทรายนะครับ ตำบลแม่แฝกครับ Tiwna cafe วันนี้ผมมานั่งกินข้าวกับเพื่อนด้านล่างผมเลือก ริมน้ำเลยครับ ก็มีโต๊ะนั่งแบบชิวๆเนาะ ก็ผมว่าบรรยากาศใช้ได้เลย ถ้ามาไม่ถูกเบอร์โทรนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นกาแฟดอยลางกะ
ค่ะทำมาจากกาแฟเอากาแฟมาจากดอยลาง อยู่ แม่อายค่ะ
แม่อาย เมื่อกลางวันได้ชิมแล้ว โอ้ลืมบอกไปร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ปิดร้านปิดวันจันทร์ร้านปิดวันจันทร์อ่ะดูราคาเครื่องดื่มหน่อย วันนี้ผมมาเล่นเอสเปรสโซ่ไปแก้วหนึ่ง สอบผ่านครับรสชาติใช้ได้เลย ปิดทุกวันจันทร์นะครับ ขอดูเมนูอาหารหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวเดี๋ยวส่งให้อันนี้ดูเมนูแล้วไปก่อน
ดูเมนูอาหารหน่อยเผื่อเป็น guideline อาหารผมยังไม่ได้ชิมนะครับแต่ว่าผมชิมกาแฟไปแล้ว เอานี่เมนูอีกอันหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูแนะนำของแต่ละวันเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว
มีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วย เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มเนาะ
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะมีเฟรนช์ฟรายมี ของขบเคี้ยวกินเล่นได้ วันนี้เมนูแนะนำ ขนมจีนน้ำเงี้ยวผม เมื่อกี้เขาสั่งหมูทอดน้ำปลายัง
หมูทอดน้ำปลา
ถ้ายังสั่งให้ผมหน่อยอ๋อสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้ว ค่ะ
โอเค ก็บรรยากาศทิวนา อ๋อมันอยู่ริมนา ลมเย็นๆลมพัด เย็นแบบอ่อนๆดูใบไม้สังเกตที่ใบไม้แล้วกัน ชิลๆบรรยากาศใช้ได้เลย ตรงนี้ถ้าไปเที่ยวแถวๆนี้แล้วตอนเย็นหรือผ่านมาทางนี้น่าแวะอยู่ครับโอเคเลยที่เที่ยวแถวนี้ก็เยอะ ที่เที่ยวแถวนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ แอร์ไดมอนด์คาเฟ่ ที่ใกล้ๆนะ ห่างกันสักไม่ถึงประมาณ10 โลอ่ะ ใกล้ๆเลย เห็นสังเกตใบไม้อะลมเย็นดี อาหารผมยังไม่ได้ชิมนะแต่กาแฟนี่ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อ๋อมีบ่อมีเลี้ยงปลาในบ่อด้วย ปลาทับทิมมั้งปลาสีเป็นสีสี ก็อีกหนึ่งร้านนะครับแนะนำครับบรรยากาศโดยรอบก็ถือว่า ดีมาก โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ